นั่งในว่าเล็กทุกวัน จะนั่งเปล่านะกูนั่งตัวจับกันนั่น กูนั่งเล่นตัวจับกูเหรอเป็นไงอ่ะ เป็นไงไม่โคเป็นไงโพงไม่ยกอ่ะ ผ่อนแล้วนี่หว่าเดือนก่อนทำไมไม่ยกโพงอ่ะ มันจักหยอดสิ มันน่าจะเปิดก็ได้โอเคถ้ามีอะไรโทรหานะโทรหาในหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่85คนนั้นมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเบงกับก้อยแล้วเด็กกูนะ มันไม่ดีว่าตั้งเด็กมันดูกูอย่างดีเลย ผ่านเลยมือกูอย่างดีเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตัวซับอาจะบุกว่าอีเจ้าอันว่าเก่งมาตัวซับคนนั้นว่าไม่มดเบ็ดเลยนะจะมุ่งเหนือมดเบ็ดเลยปลอกเปล่า ว้าว นึกไปได้จีเปอร์นี่ก็ไม่เกี่ยวกับนี่ก็เราไม่เกี่ยว หาอยู่มันจะเป็นอุปสรรคตีอย่าไม่เป็นเราไม่อยู่ในความเจ้าแม่นี่มันต้องรับเจ้าจูมั่งก็เยอะว่า ไปยังไงเพื่อน ผ่าน คนเรามันต้องเจ้าจูมั่งก็บ้าไปดิ
เจอมันลงมาโตโตได้
มันละไม่ว่า มึง กูก็บอกโตโตไม่น้อย เดินเจ้าจูนี่ชัดเจน เขารู้ ว่าผู้บัญญัติ โอ้ยเจ้าบอย ร้อยจริงไอ้ตอง กูว่าน้องแต่ตึงไม่โลกจริงเด็กกระเจนกูทำรำมาไล่คุณแล้วแหละ ทำเพื่อกูลักรถมาเลยโอ้ จำรำเลยจริงไหมรำเลยรำเลย กูจะแน่กูดีแกไม่ใช่บายอตึงอยู่แบบนี้ก็จริงนะ มึงเลยไอ้แตงโมตัวกูชอบวันกูไม่รับใจมันกินยานอนรับเลยเงินมาก่อน โอ้ยนางเอกนะเงินเลย แตงโมนางเอกนะ มันเกวนมึงเหรออ้าว อยู่เลยไม่รู้เลยก็เลยมาไม่อัปเดตเลยมึงเนี่ย บ้า ได้กันกี่วันแล้วกับน้องแตงโมให้ได้มาได้ตีมาแต่กูจูมาแล้วแล้วที่น้อยน้าตัวตาตัวนี้ กูไม่เกี่ยวทุกกูเจ๊กากูเลยไปทำตาไว้กูยังไม่เกี่ยว กูไม่ใช่โบมโบจูนางแรกใกล้จองเบื่ออยู่กูมากูจูเพอจูเพอ ไม่เกี่ยวนี่ น้องคบจูนั่นคนที่ได้พวกกูจูไปตั้งหลายคนนั่น คนนั้นไม่ใกล้ที่บ้านกูหลักจูบน้องคบนะตัวตัดมันคบมูกูดังเปลบ ควายจอดไอ้เปรต คบมูกไอ้จองวะ แค่เบื่อไงโย่ไม่เกี่ยวไปจูเพอเบื่อดิ หันมาถึงในอ่านเด็กวัยรุ่นตักพิษไล่คนคูณกับนวดไม่เป เดินมาถึงในอ่านเด็กตักพิษเลยใช่ป่ะบันกูนี่มันจำไม่ได้ถึงดี มันตักของก็ดีจูบกูได้เลยดี อ่านเลยอีจานว่าหนุ่มก็ หลอกเดียวมีผมคนเดียวและรูปหล่อจริงๆนั่นเนี่ย หนุ่มก็ หลอกเดียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนั่นเนี่ย ไม่ใช่ อะไรหล่อหล่อ ผู้ชายอะไรหล่อหล่อ เห็นสาวๆ มาโย ถามว่า อบต. ท่อใช่ไหมเนี่ย น้องเจี๊ยบยอ หรอย มึงไม่บูแรง กูก็ไม่บูแรง ใช่ไหมวะ หนุ่มกว่า คนหล่อแกว เดินเหยียบลูกแมว ขี้แม่แก้วนะเนี่ย อย่าเปรตเต้ย กูร้องเองกูแหละ หนุ่มกว่า หล่อแกว ผมได้แกว รูปหล่อจริงๆ นะเนี่ย ก่อนไปซื้อลีวาย มันก่อนไปซื้อยีนลีวาย เห็นสาวๆ มาไกล ถามว่าพระวัดทับควายใช่ไหมเนี่ย กูจัดตายโหง แต่กินหัวแววนึกว่าพระอะไรครับ เคยตายเป็นคนไปแล้วจะไปส่ง สาวๆ ยืนงง เพราะท่านจำนงใช่ไหมเนี่ย มันตุบๆ ได้ทวดได้บ้าๆ ไป เปรตจริง เปรตได้โตกับป้า อย่าไปถือไปนอน ถือโตถือกันตายมันจำใบดี หอนมันบ้า เออ ไม่บ้าเพื่อกูตามมากินข้าวแล้วมา มันว่ากินแล้วอะ กูตามมาแกงอะไร มันว่าแกงเห็ดแครง อย่าบ้ามา แกงเห็ดแครง อย่าบ้าเพื่อ มึงตามเลยมันเอามาแต่ไหนเห็ดแครง เอามาแต่ไหนตัวเห็ดแครง กูดักกัดเลยนะ บ้าบ้าตามเลย เห็ดแครง พี่ได้ดักกัด กันคนมายางลอยมาติดแต่คุยว่าพื้น บ้าจริงได้ยังวะ แกบ้าน้อยๆ จริง พี่ทอง ครับ เดี๋ยวน้องเรียกผมใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ครับผม น้องอายุเท่าใดแล้วอะ
16 ปี